ทำอะไรกัน
ไม่ได้มาทำเลย ใช่ นี่ของโย
โอ้
กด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 
เด็กช่วยแม่ใหญ่ซักผ้า
ไม่เกงในด้วยนะคนกินกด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 โอ้ยเสื้อแม่ เสื้อแม่ไม่ต้องไปทำเลยกดกด ไปดูดิ
<laughs>
แม่ เว้ยใส่เสื้อได้อยู่เลยอยู่ แล้วคาโมโตดิ
แล้ว
อันใหม่มาแล้ว
ทุกคนเขามาช่วยหรือเขามาป่วน
โอ้ยไง
โอ้โหดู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  ดู
โอ้ คาโมโตดิ
สรุปมาป่วนค่ะทุกคน
ปวดขามาก
นั่นไงปวดขาแล้ว
อยากจะนั่งอย่างโยมากนั่งขัดสมาธิที่พื้นแล้ว
นั่งพื้นเลยนั่นแหละ
มันชื่อลูกไม่ใหญ่อยู่
ไว้
ไปแล้ว
ไปแล้ว
มันไปกับพื้นแล้วมันไปกับพ่อแล้ว
เอาแล้วเร็ว มันไปไหนตอนไหนแล้ว
อี
มันไปไหนตอนไหนแล้วอีอะไรล่ะ ดูน้องชายอ่ะโอ้เมื่อก่อนน้องชายตัวเล็กนิดเดียวตอนนี้เต็มกระมังแล้วค่ะทุกคนไว้
อายุเยอะแต่อ่ะเอะ
ว้าย
ไม่ตอนนั้นโยก็เยอะแต่รู้นะ
โอ้ดูเขาซัก น้องชายเขาซักแล้วทำอะไรวะนะ ขยับกะปิ
เฮ้ย
อย่าแกล้งน้อง
อายุขอล้างนะ ขอล้าง อายุ
เอาลาดผ้านี่
ไปแล้วทุกคนเราจะต้องไปอาบน้ำกันแล้วค่ะบ๊ายบาย ฟิวฟิวฟิว ฝากติดตามวายุวาโยด้วยนะครับ
ฮะไปไหนนะ